โอเคครับ ดูวิธีการใช้นะฮะ อันนี้ remote ให้หันตรงสัญญาณไวเลสนี้ไปด้านหน้านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นจอยแบบเกมนะครับ เลื่อนได้8ทิศทาง มีไฟแสดงผล มีสวิตช์เปิดปิด มีตัว เล่นเสียง 2 ปุ่มนะครับ แล้วก็ มีสวิตช์ด้านหลัง เปิดนะครับ ตัวหุ่น นะครับ เปิดเสร็จก็มันจะพูดชื่อของมันเองหนึ่งทีนะครับ
ผมคือหุ่นยนต์เก็บขยะ
เปิด ตัว remote นะครับ ไฟจะติด ลองเดินหน้านะครับ ถอยหลัง หมุนรอบตัวเองด้านซ้ายนะครับ ด้านขวา นะครับ ทะแยง นะครับ ทะแยงมันจะล็อกไว้ล้อหนึ่งแล้วก็หมุนนะครับ ทีนี้ถ้าอยากเปิดไฟหน้ามันนะครับ กดตรงจอยลงไปหนึ่งที นะครับ ไฟหน้ามันจะติด นะครับ ถ้าอยากปิดก็กดอีกทีหนึ่ง นะครับ ตอนเปิดก็บังคับได้ด้วย นะครับ ทีนี้ลองให้มันพูดเสียงนะครับ ก็กดปุ่มข้างๆ
ผมคือหุ่นยนต์เก็บขยะ
ตัวเสียงบันทึกใหม่ได้นะครับ กดปุ่มแดงมั่ง
ขอบคุณที่ทิ้งขยะลงถังครับ
โอเค
ผมคือหุ่นยนต์เก็บขยะ
นะครับ ใช้ความถี่ 2.4 จิกบังคับ ก็ได้ไกล ถ้าที่โล่งก็ได้เป็น 10-20 เมตรนะครับ สั่งเปิดปิดไฟได้นะครับ เล่นเสียง
ผมคือหุ่นยนต์เก็บขยะ
หมุนรอบตัวโชว์ ความสว่างของไฟก็ประมาณนี้นะครับ
ผมคือหุ่นยนต์เก็บขยะ ผมคือหุ่นยนต์เก็บขยะ ขอบคุณที่ทิ้งขยะลงถังครับ
โอเค ประมาณนี้ครับ ใช้งานง่ายๆ เล่นเสร็จก็ปิดสวิตช์